เรามองเห็น พื้นที่แห่งนี้ มองภาพไปถึงโรงเรียนบ้านหนองเยพิมเลยคล้ายๆกัน จะเป็นเช่นนี้นะคะจะเป็นการปรับพื้นที่แล้วก็จะเป็นลักษณะของดินทรายแต่วันนี้โชคดีไม่มีฝนค่ะ วันนั้นเมื่อเก้าปีที่ผ่านมานะคะ วันนั้นที่โรงเรียนบ้านหนองเยพิมมีฝนตกยังจำภาพได้เลยการปลูกป่าเหมือนลักษณะวันนี้รองเท้าจะหนักหลายกิโลคุณฤทธิชัยโคตรประโคนช่างเทคนิคของเราก็ไปถ่ายทอดเสียงวันนั้นเนี่ยโอ้โหเรายกรองเท้ามาโชว์กันแต่วันนี้ไม่มีภาพนั้นนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศสดชื่นนะคะฝนไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีภาพเช่นนั้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะขอกราบนิมนต์พระครูวิสุทธิพัฒนาภิรมย์ประธานกลุ่มรักนางรองสีเขียวยั่งยืนได้เล่าถึงรางวัลการปลูกต้นไม้สร้างชุมชนสีเขียวที่ได้รับจากกรรมาธิการวุฒิสภารางวัลนี้ได้มาอย่างไรเราก็อยากให้พระครูได้เล่าถึงบรรยากาศไปรับรางวัลด้วยนะคะ กราบนิมนต์ค่ะ
ในเรื่องของการรับรางวัลคนปลูกต้นไม้ไม่เคยคิดนะว่าจะได้รางวัล ไม่เคยคิดพอปลูกเท่านั้นแหละไปเลยเริ่มปลูกต้นไม้ก็จะไปตามลำดับแต่ถ้าไม่ปลูกนี่ไม่ไปไหนนะ เริ่มปลูกต้นไม้เมื่อปีที่แล้วนี่ดร.พิสมัยก็ประสานงานมาว่าจะมีท่านคุณหมออำพลเนาะ นายแพทย์อำพลจะมาจะมาดูป่า ให้เราก็ฝนวันนั้นฝนตกพรำๆนะฝนตกพรำๆพอฝนตกก็มานั่งคอยที่ศาลาสามสี่คนก็ก็มองเอ๊ะ ท่านฟังท่านหมออำพลท่านพูดนะวันนั้นที่ไปรับรางวัลที่รัฐสภา เอ๊ะพระองค์น้อยๆเดินมาใช่เจ้าอาวาสไหมนะแล้วก็หิ้วขวดน้ำไปด้วย <laughs> ไปรับแขก <laughs> เพราะว่าฝนตกฝนตกไปเออก็ใช่จริงๆก็คุยกันแล้วก็พาเดินดูป่าแล้วก็ไปดูที่โรงเรียนหนองอีพินที่เราปลูกที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยไปก็บอกว่าไปดูที่หนองตะเหมาไหมไปดูที่หนองนนไม่ไม่แค่นี้พอ พอแค่นี้เราก็ไม่รู้ว่าต่อจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร แต่ว่า พอ ก่อนเดือนกรกฎาเนาะก็จะมีเลขาโทรมาประสานงานอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าจะให้ไปไปรับรางวัลสาขาการปลูกป่าตามรอยพ่อรัชกาลที่เก้า พอไปแล้วก็โอ้ก็มีแต่ มีแต่บริษัทใหญ่ๆมีแต่อย่างปตทอย่างเงี้ยเราก็โนเนมเข้าไป ก็ไปก็มีอยู่เก้าสาขาบุรีรัมย์ไปสองสาขาศรีสะเกษอีกสองแล้วก็ทางทางจังหวัดน่าน ทางภาคกลางเขาก็ได้แล้วก็อ๋อก็ยังมีคนแม้นจะอยู่ที่กรุงเทพแต่ก็พยายามให้กำลังใจในเรื่องการปลูกป่า เพราะฉะนั้นก็เลยว่าอ้าวคนที่อยู่กรุงเทพนี่ทำไมป่าจึงเยอะมาบ้านนอกทำไมพยายามตัดแต่ถ้าไปในเมืองใหญ่ๆนี่ก็จะปลูกต้นไม้ ถนนที่กรุงเทพทุกเส้นนะทุกเส้นทางนะจะมีต้นไม้ทุกเส้นทางเลย ทุกเส้นทางเลยโดยเฉพาะต้นประดู่ประดู่ประดู่ป่าให้ประดู่กิ่งอ่อน
ค่ะ
ประดู่กิ่งอ่อนแล้วก็ต้นมะขามที่สนามหลวงถนนทุกเส้นในเมืองหลวงจะมีต้นไม้ แต่พอมาบ้านเราเนี่ยทางลงทุ่งลงท่าทำไมต้นไม้มันหายหมด มันต่างกัน ก็เลยว่าเรื่องการรับรางวัลเราไม่เคยคิดแต่ว่าถามว่าได้ดีไหมก็ดีจะได้เป็นต้นแบบ
ค่ะ
เป็นแบบอย่างว่าการปลูกป่าปลูกต้นไม้ ต้นหนึ่งเรียกว่าปลูกต้นไม้แต่ถ้าหลายๆต้นก็เรียกว่าเป็นป่า เพราะฉะนั้นการปลูกป่าตรงนี้เราก็ปลูกมาหลายปีซึ่งร่วมกับทางสวทบุรีรัมย์แล้วก็ทางราชภัฏบุรีรัมย์แล้วก็เครือข่ายปราชญ์คือปลูกตั้งแต่ยังไม่รู้จักกัน ปลูกตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันพอปลูกแล้วไปเจอกันก็เลยนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าคนเราคบกันด้วยธาตุ ธาตุนี่คือธาตุรู้ รู้เรื่องเดียวกันชอบเรื่องเดียวกันแล้วจะไปเจอกันเอง เพราะฉะนั้นรางวัลตรงนี้ก็จึงเป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจากวันนี้พ่อคำเดืองก็มาเจ้าหนึ่งก็มานี่นี่นั่งนั่งอยู่นี่นี่เป็นสายปลูกป่าทั้งหมดเลยนะอ่ายังไม่ใช่สายปลูกป่าเฉพาะดรเอกเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นผู้สนับสนุนอย่างเกินร้อยไม่ได้ปลูกแต่หนุนแต่ถามเรื่องต้นไม้หลวงพ่อต้นหยังนี่ต้นย่างนี่บ่ต้นย่างนะ แต่ถ้าเรื่องภาษาอังกฤษนี่ต้องยกให้เลยนะยกให้เลยยกให้เลยยกให้เลยสุด
Expert
อ่าใช่เลยคือเดินทางทั่วโลกต้องต้องยกให้นี่ก็เรียกว่าธาตุรู้ธาตุชำนาญกันคนละธาตุเพราะฉะนั้นก็เลย จากสาเหตุที่ได้รับรางวัลนี้คือปลูกทุกปี ปลูกทุกปีปลูกเรื่อยๆปลูกตลอด หาที่ปลูกไปเรื่อยๆนี่อย่างเจ้าของที่เนี่ยเมื่อก่อนเราเจ้าของที่นี่ก็เป็นที่นายกเก่าเนาะ ที่จากน้องสาวเป็นคนจัดการก็คืออาจารย์ขวัญสิริชนะเกียรติ ซึ่งเป็นน้องสาวเป็นผู้ดูแลดูแลมรดกของที่ของน้องแต่ว่าพี่น้องตระกูลนี้เขาเป็นคนใจบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมทำบุญอยู่ตลอดตั้งแต่พ่อ อาจารย์แทงเนี่ยก็เป็นอาจารย์ในเลียนมุ่นกระจายคนนี้พอคำเดือง มุ่นกระจายนี่พ่อแม่บาลีเลยอาจารย์ดรเอก <laughs> มุ่นกระจายเป็นพ่อเป็นแม่ของบาลี ก็เลยว่า ท่านก็อยากให้เป็นที่สาธารณะเราก็เลยได้ได้ได้ซื้อที่ตรงนี้ ถ้ามีคนถามว่าเทศมาหลายปีได้อะไร ก็จะได้ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำว่าเทศแล้วได้ที่ดินผืนนี้และอื่นๆยกตัวอย่างได้ที่ดินผืนนี้และอื่นๆเพราะฉะนั้นคนเทศนี่น้องพ่อคำเดืองว่าเทศแล้วก็กลับเทศแล้วก็กลับ ไม่ได้อะไรนะเทศแล้วก็ไปเทศแล้วก็ไปแต่มาตอนเมื่อสิบกว่าปีก่อนเจ้าคณะตำบลทางทางสีคิ้ว โอ้ยผมนี่เทศมาโดนแล้วเทศแล้วก็ไปเห็นได้ยังเทศกลับมาเศร้าบ้านก็คือเก่าเมาคือเก่าไปเห็นยังเกิดขึ้นพะนะ ทีนี้ก็หันมาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพก็ได้คุยกันอ๋อแสดงประเทศนี้มันต้องเป็นตัวเป็นตน ถ้าเทศไม่เป็นตัวเป็นตนแสดงว่าการเทศไม่ได้ผล ถ้าเป็นตัวเป็นตนหนึ่งคนฟังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ จากคนไม่คนไม่รับผิดชอบ ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นก็เลยว่านี่คือคือสิ่งที่เราปลูกป่า แล้วเราก็ได้ นี่คือสิ่งที่ได้คือมาได้ครับ